แต่ครูบาจะอธิบายให้ฟัง วันนี้แม่ชี คนที่เป็นนอน เออ แผ่สามสลึงอยู่กุฏิครูบาวันนี้ อาการพวกนี้ทุเลาลงแล้ว อาการที่เขาเป็นอย่างรุนแรงถึงขั้นสวอยลงเลยวันนั้นนะ มันสู้ไม่ไหวกายหยาบนี่มันสู้ไม่ไหว เห็นไหมเขาก็เลยนอน แต่เขามีสตินะ เขาพยายามปรับลมเบาๆเพื่อสังเกตดูอาการที่มันเกิดขึ้น นี่เขาเรียกว่าใช้หนี้กรรมเก่า ที่เราเคยทำมาหลายภพหลายชาติแล้ว แม้ว่าชาตินี้ หรือย้อนกลับไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เมื่อเรามีทรัพย์แล้วเจ้าหนี้เขาจะมาทวง เราก็ได้มีโอกาสได้ใช้หนี้รับวิบากกายรับวิบากจิต ใช้หนี้ไปเผาไปเรื่อย เผาไปเรื่อย เผาไปเรื่อย แต่เส้นทางนี้มันจะมีแต่ทุกข์ ก่อนที่มันจะสิ้นสุดมันจะทุกข์อย่างแสนสาหัสเลย ไม่มีทุกข์ไม่มีสตันแมนด้วยตัวนี้นะ ทุกข์ตัวนี้บอกใครไม่ได้ด้วย ทุกข์ไม่มีเหตุมีผล อย่าไปหาเหตุหาผลให้มันเสียเวลาอยู่เลย หน้าที่ของเราคือยอมรับนี่เรียกว่าใช้หนี้กรรมเก่า หรือสภาวะเผากรรม ต่อไปแล้ววิบากจิตมันจะหนักขึ้นหนักขึ้น หนักขึ้นจนสุด ทุกตัวนี้จะสุดของมันเอง แต่ก่อนที่มันจะสุดมันจะหมดมันต้องเผากันก่อน สู้กันอย่าง ดูเด็ดเผ็ดมันและขึ้นเวทีไม่มีปล่อยให้เราลดละในการทำความเพียรเลยแต่นี้นะ พอไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วจะเข้าใจเอง พอไปถึงที่สุดแล้วมันจะรู้เอง รู้ภายในตัวเองตัวนี้นะ แม้แต่ครูบาจะมานั่งอธิบายทั้งคืนทั้งวันก็ตาม ตราบใดที่ยังไม่ลงมือปฏิบัติ และยังเข้าไม่ถึงสภาวะตัวนี้ไม่มีทางเข้าใจแน่นอน ก็จะได้แต่ลังเลสงสัยหาว่าเป็นอุปาทานหมู่ หาว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีแต่พระอรหันต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีได้หรอเนาะถ้าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีแต่พระอริยเจ้าอริยสงฆ์เนาะ โลกมันจะได้เย็นลง เพราะคนส่วนมากมันจะไปคาดคะเนด้นเดา ไปเอาแต่ตำรับตำรามาถกมาเถียงกันอยู่ตลอด ถ้าผิดเพี้ยนจากตำรานิดเดียวไม่ได้เลย เขียนตัวหนังสือผิดนิดเดียวไม่ได้เลย จับผิดแล้ว แทนที่มันจะจับผิดตัวเอง นรกมันถึงไปง่ายไงนรกเนี่ย ทางไปนรกเนี่ยโอ้ยโล่งมากเลย แป๊บเดียวจ๋อมแป๊บเดียวจ๋อมแล้ว แต่ทางขึ้นสวรรค์นี่ก็พอทุเลาอยู่ พอไปได้อยู่ ทางไปชั้นพรหมเนี่ยก็ ลกขึ้นมาหน่อย แต่ทางไปนิพพานเนี่ยเห็นไหมมันถึงหาคนเข้าถึงตัวนี้ยากมาก เพราะอะไร มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกตัวนี้อย่างแสนสาหัส ทางมันก็รกมีแต่หนาม มีแต่อุปสรรค มีแต่เสือ สิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลย มีแต่พญามารทั้งนั้นเลย คนที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานมันต้องทุกข์จนสุดทุกข์ จนกว่าจะสิ้นแห่งกรรมเผากรรมไปเรื่อย ใช้หนี้กรรมเก่าไปเรื่อย เผาไปเรื่อย เผาไปเรื่อย เผาไปเดี๋ยวมันแห้ง คำว่ามันแห้งคือวิบากจิตมันหมด วิบากจิตมันหมดมามันไหลหนีหมดไหลหนีหมดไหลหนีหมดกระทบเหมือนเดิม ความรู้สึกอะไรมีเหมือนเดิมแต่มันไม่อยู่ มันไม่ติดค้างอยู่ภายในจิตจะเรียกว่าบริสุทธิ์ก็ได้ แต่วิบากกายยังรับเหมือนเดิมจนกว่าจะถึงวันตายเข้าใจไหม